ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ยิ้มแก้มแตก แก้มบุ๋มคว้า 2 รางวัลอินฟลู พี่พีทหอบกำลังใจถึงที่พร้อมคอมเมนต์หวาน หันมาจับธุรกิจออนไลน์แบบจริงจังแถมนั่งแท่นอินฟลูเอนเซอร์สาวเก่งจนแก้มบุ๋มปรียาดา เป็นตัวแม่อีกหนึ่งคนของวงการขายของออนไลน์ที่ใครๆนะคะ ต่างก็รู้กันดี ล่าสุดนะคะ สามารถคว้ารางวัลจากเวที Thailand Influencer Award 2023 มาครองได้ถึง 2 รางวัลเลยทีเดียว เมื่อ 16 กันยายนที่ผ่านมานะคะ เหล่าคนดังตบเท้ากันเข้าร่วมงาน Thailand Influencer Award 2023 หรือว่า TIA นะคะ งานประกาศรางวัล Influencer แห่งปี กันอย่างคึกคักนะคะ เหล่าอินฟลูเอนเซอร์และก็ครีเอเตอร์แนวหน้าตบเท้ากันเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งนะคะ อาทิ เชอรี่ เข็มอัปสร นุ่นนพลักษ์ แก้มบุ๋มปรียาดา ชาลี อามัดกูเชยรี เขื่อน พัฒดนัย อนุวัฒน์เฟื่องทองแดง ฟรอยณัฐพงศ์ พิชภูณทัศน์ เจ้าของช่องพีทอีทแหลก อิลฮงมิน หรือว่าแบงคอกบอยนะคะ น้องอาเธอร์อลันตา ธรรมชาติ เจ้าของช่องธรรมชาตินะคะรวิทย์ หานอุตสาหะ และพลอยบันทิตานะคะ เจ้าของเพจไข่ขาวลูกแม่ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีแบรนด์เอเจนซี่ชั้นนำนะคะ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งไทยและก็ต่างชาติ สื่อ media partner แล้วก็ผู้ร่วมงานนะคะ รวมกว่าพันคน สำหรับหัวใจหลักของ Thailand Influencer Award 2023 นะคะ หรือว่า TIA 2023 คือการมอบรางวัลให้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดปีที่ผ่านมาทั้งหมด 26 สาขา และยังมีรางวัล Best Asia Pacific Influencer Award นะคะ ที่มอบให้กับอินฟลูเอนเซอร์จาก 6 ประเทศเอเชียแปซิฟิก ได้แก่ ออสเตรเลีย ฮ่องกง อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็ประเทศไทยนะคะ โดยผ่านการลงคะแนนตัดสินจากคณะกรรมการทั้ง 6 ประเทศนะคะ ซึ่งเกณฑ์การตัดสินรางวัลอินฟลูเอนเซอร์ยอดเยี่ยมคือ ความคิดสร้างสรรค์ การเล่าเรื่อง การเข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้ดี แล้วก็มีสำนึกที่ดีต่อผู้ฟัง สังคม และก็สิ่งแวดล้อม โดยได้คณะกรรมการเข้าร่วมตัดสินอันทรงคุณวุฒิจากหลากหลายอุตสาหกรรม โดยงาน Thailand Influencer Award 2023 นะคะ งานประกาศรางวัล Influencer และแบรนด์ที่ทำผลงานแคมเปญร่วมกับ Influencer ได้อย่างยอดเยี่ยมณไอคอนสยามชั้น 7 จัดใหญ่โดย Tellscore จำกัด ผู้นำด้าน Influencer Marketing นะคะ และผู้พัฒนาแพลตฟอร์ม Tellscore จัดงานประกาศรางวัล Influencer แห่งปี สุดอย่างยิ่งใหญ่ต่อเนื่องนะคะ เป็นปีที่ 5 ภายใต้คอนเซปต์ Glow and Glow ถึงเวลาที่ Influencer จะได้เฉิดฉาย ถึงเวลาที่แบรนด์จะได้ฉายแสง มุ่งหวังสร้างสังคม Influencer ที่มีคุณภาพ เปิดพื้นที่ให้ Influencer ได้พบปะผู้ติดตาม ด้านนางร้ายหน้าสวยอย่างแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธชัยนะคะ ก็ได้รับรางวัล The Winner Best Life Selling Influencer Brazil และก็ได้รางวัล The Winner Fans Love Award 2023 ซึ่งก่อนหน้าที่สาวแก้มบุ๋มเธอจะประสบความสำเร็จในการเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่มีแฟนคลับจำนวนมากขนาดนี้นะคะ เธอเนี่ยเป็นนักแสดงมาก่อน แต่ที่ไม่ได้เล่นละครต่อเธอนั้นเล่าว่าโดนถอดออกโดนวางตัวแรก อันนี้ไม่เหมาะเราเข้าใจเพราะเราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับตัวนั้น พอย้ายมาเป็นอีกเรื่องเราอยู่ตรงนี้ก่อน เรารู้สึกว่าเราเล่นเรื่องนี้แน่ๆ แต่เราเป็นตัวเล็กกว่าเป็นนางร้ายต๊อกต่อยนึกออกป้าแบ๊วแบ๊วติ๊งตองไม่ได้เป็นตัวเอก พอจับตัวเอกมาใส่ปุ๊บตัวเอกเขาไม่สะดวกใจร่วมงานกับเรา เราก็เลยต้องเป็นคนที่ออกก็ไม่เป็นไรก็เสียใจนะเราก็เลยเปลี่ยนในเมื่อทางนี้ไม่ใช่ทางของเรา ความสวยเราก็สู้เขาไม่ได้ เรามันปลอมๆ เราชินมาทั้งหมด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไลฟ์สดแทน จนทำให้เธอเนี่ยประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ โดยเธอนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ความมุ่งมั่นของตัวเองนะคะ จนกลายเป็นความสำเร็จทุกวันนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า นางรอง2รางวัล ฉันมันชีวิตนางรองสินะ ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้บุ๋มด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลย ขอบคุณชาวด้อม #แก้มพีทที่มาให้กำลังใจกัน ขอบคุณรางวัลจาก Thailand Influencer Reward 2023 ที่เล็งเห็นสิ่งที่บุ๋มทำ เป็นกำลังใจในการทำงานบนโลกออนไลน์มากขึ้น ขอบคุณทีมงานของบุ๋มทุกคน ที่อยู่เบื้องหลังด้วย น้อยแต่ร้อยประสบการณ์ รักปลอเป็นคนเดียวที่ได้2รางวัลเลย เดินมั่นละ หลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปด้านแฟนหนุ่มพีทกันตพรนะคะก็เข้ามากดหัวใจ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นกับแฟนสาวนะคะว่า ยินดีกับทุกความสำเร็จของหนูด้วยนะคะ เด็กน้อย พร้อมกับอิโมจิหัวใจสีขาวและสีแดง แล้วก็มีเพื่อนๆและแฟนคลับนะคะต่างเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย อาทิเพื่อนสาวอย่างคุณคิวนะคะ ก็เข้ามาแสดงความยินดีพร้อมกับแสดงความคิดเห็นว่าดีใจนะที่บอกคิวคือคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังฉันรักและแฟนคลับมากมายนะคะที่เข้ามาร่วมยินดี เช่น ที่หนึ่งในใจพี่พีทก็คือรางวัลชนะเลิศแล้วค่ะยินดีด้วยนะคะรักกบ เก่งที่สุดจ้าคนสวยเป็นแรงกำลังใจให้ต่อไปนะจ๊ะยินดีกับพี่แก้มบุ๋มคนสวยคนเก่งที่สุดค่ะ ยินดีด้วยนะคะคู่ควรมากๆกบเก่งที่สุดเลย
ต่อเนื่องกันที่รางวัลที่ 2 ครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณแก้มบุ๋มปริยาดาครับ มาด้วยนั่งสวยด้านหลังแล้วเชิญเลยครับ พี่แก้มบุ๋มนะฮะนี่ครับนักแสดงชื่อดังที่หันมาไลฟ์ขายของใน Facebook และ TikTok โอ้โหจนดังขึ้นไปอีกนะฮะเริ่มจากการขายเสื้อผ้ามือ ปัจจุบันนี่ ขายหอยมุกออนไลน์ใช่ไหมฮะปังมากๆเลยแล้วก็ครีมด้วย ยินดีด้วยมากๆครับกับอันดับที่2นี้ Love Award เปรียบเสมือน Popular Vote นะฮะให้เข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับก็รับรางวัลกันไปแล้วนะครับกับ Best Live Selling Influencer ได้รางวัลที่ 2 ไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลครับ กับ Fans Love Award ที่มอบให้ ด้วยลีลาการไลฟ์ของเธอนะฮะ ยินดีด้วยมากๆครับ และแน่นอนครับกับ Winner รางวัลที่ 2 กับ Fans Love Award ขอแสดงความยินดีกับ คุณแก้มบุ๋มปริยาดา เมื่อกี้ก็รับรางวัลกันไปแล้วนะครับกับ Best Live Selling Influencer ได้รางวัลที่ 2 ไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลครับ กับ Fans Love Award ที่มอบให้ ด้วยลีลาการไลฟ์ของเธอนะฮะ ยินดีด้วยมากๆครับและ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ